สุรนันท์วันนี้
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุรนันท์วันนี้นะครับ กับผมสุรนันท์เวชชาชีวะ พบกันทุกวันครับจันทร์ถึงศุกร์ ทาง ที เอ็น เอ็น สอง และเว็บไซต์ โพสต์ทูเดย์ ดอท คอม การทำอาหารให้อร่อยเนี่ยนะครับ มีหลายวิธีและหลายแบบ แล้วก็ยังมีการที่จะต้องการจัดวางการนำเสนอ ถึงจะได้ประสบการณ์ที่ครบถ้วนสมบูรณ์ ขณะนี้ในวงการอาหารก็มีอาชีพหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นอาชีพที่เรียกว่า food stylist food stylist จะออกแบบอาหารอย่างไร จะทำอาหารอย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมจะไปคุยกับอาจารย์สุทธิพงศ์สุริยะ หรืออาจารย์ขาบนะครับ เจ้าของ KARB Studio และเป็นผู้บุกเบิกอาชีพ food stylist ในเมืองไทยครับ ช่วงหน้าพบกับอาจารย์สุทธิพงศ์อาจารย์ขาบครับ
การสร้างความโดดเด่นให้กับอาหารจานเด็ด นอกจากรสชาติอร่อย ถูกปาก ถูกสุขลักษณะ และมีคุณค่าทางโภชนาการแล้ว หน้าตาของอาหารที่สวยงาม มีดีไซน์ ก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่ช่วยให้อาหารแต่ละจานดูน่ารับประทานในสายตาผู้บริโภค การทำให้อาหารอร่อย มีหน้าตาสวยงาม มีสไตล์ มีรสนิยม และมีความทันสมัย ออกแบบให้เข้าถึงผู้บริโภคได้ ด้วยส่วนผสมที่คลุกเคล้ากันได้อย่างลงตัว ระหว่างศาสตร์แห่งการปรุงอาหาร กับศาสตร์ในการสร้างสรรค์งานศิลปะ food stylist คือผู้หนึ่งที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของส่วนผสมดังกล่าว อาชีพ food stylist สร้างความแตกต่างให้อาหาร ด้วยสไตล์และศิลปะได้อย่างไร อาหารอร่อยมีสไตล์ช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับอาหารได้มากน้อยแค่ไหน วงการธุรกิจอาหารในบ้านเราจำเป็นต้องมี food style เพื่อสร้างภาพลักษณ์และความโดดเด่นเหนือคู่แข่งขันหรือไม่ ไขความลับของอาชีพ food stylist กับสุทธิพงษ์สุริยะ food stylist ชื่อดังในแวดวงศิลปะและอาหาร เจ้าของ KARB Studio ช่วงหน้า
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการสุรนันท์วันนี้นะครับ ผมสุรนันท์เวชชาชีวะอย่างที่แนะนำเบื้องต้นนะครับ วันนี้คุยกันเรื่อง อาหารนะครับ แต่จะเป็นอาหารอย่างไร การออกแบบอาหารหรือการทำอาหารมันมีความสำคัญอย่างไรในการชีวิตประจำวันของเราวันนี้ผมอยู่กับคุณสุทธิพงษ์สุริยะ ผู้บุกเบิกอาชีพ food stylist เจ้าของ KARB Studio สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์
เรียกอาจารย์ขาบได้ไหม
ได้ครับ
อาจารย์ขาบครับ
กันเอง
กันเองกันเองอยู่แล้วรายการนี้ อาจารย์ขาบด้วยก่อน food stylist คืออะไร
food stylist ก็จะเป็นเขาเรียกว่าคือนักออกแบบตกแต่งหน้าตาอาหารให้สวยงามนะครับก็เป็นการผสมผสาน
ผักชีโรยหน้าเปล่า
เอ่อยังไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> ก็เป็นการผสมผสานกันระหว่างศิลปะกับอาหารได้อย่างลงตัว พูดง่ายๆคือเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับอาหาร
หมายความไงอาหารที่กินเนี่ย
ครับ
ทำให้มันหน้าตาดีขึ้นได้ไง
เอ่อก็เราก็ต้องเข้าใจในเรื่องของธรรมชาติ อาหารนะครับ
อืม
ถ้าเรารู้จักวัตถุดิบอาหารว่า
อืม
ก่อนจะทำมาปรุงเนี่ยมันก็จะมีอะไรบ้างเราก็ต้องทำการวิเคราะห์วัตถุดิบก่อนว่าวัตถุดิบแต่ละอย่างมันสวยอย่างไร
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างใช่ไหมฮะ
อืม
ฟอร์มของมันแล้วก็สีสันของมัน นะครับ
หมายความว่าหมายความว่าอาจารย์ไม่ใช่ ที่บอก food stylist นี่แค่ไม่ใช่ สมมตินะมีจานทอดมันมาแล้วอาจารย์เอามาเรียงให้มันสวยไม่ใช่ใช่ไหม
เอออันนี้เป็นเรื่องปลายแล้วครับอาจารย์
อันนั้นคือปลายเป็นส่วนหนึ่ง
ปลายเป็นส่วนเดียว
เพราะฉะนั้นถ้าฟังอาจารย์เมื่อกี้คือกลับไปตั้งแต่ต้นเลย
ครับรากของมัน
คือตั้งแต่ทำอาหารเลย cooking เลย
ใช่ครับ
อืม
พูดง่ายๆคือว่าในการที่จะทำให้ อาหารที่จะออกมาสวยนะครับผมจะต้องมีองค์ประกอบด้วยนะครับก็คือว่าอาหารต้องทานได้จริง
อืม
นะครับรสชาติต้องอร่อยคือทานได้จริงรสชาติอร่อยและต้องมีคุณค่าทางโภชนาการด้วย
อ่า นี่คือนี่คือคำจำกัดความของคำว่าสวยสวยคือมีทั้ง
ครับต้องมีพวกนี้ด้วย
ทั้งพวกนี้ด้วย
ครับแล้วเรื่องสวยเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับ
อืม
ฉะนั้น food stylist เนี่ย จะจะต้องไม่ทำให้สวยอย่างเดียวจะต้องคำนึงถึงสามข้อที่ว่าด้วยครับอาจารย์
อ่า คือคือเอ่อประโยชน์ดั้งเดิมของอาหาร
ใช่ครับ
ของที่คนกินแล้วมีประโยชน์
ครับ
อร่อยและสวยมาโปะหน้า
ถูกครับ ถูกครับ ใช่
นี่คือ stylist ผลงานของ stylist ก็คือ
คือต้องต้องคำนึงถึงคือปกติแล้ว food stylist นะคือพูดง่ายๆคือถ้าคนที่มาจากสายสายสายครัวหรือเป็นเชฟอะครับ
อืม สายครัว
เขาก็จะรู้
ผมวิ่งเล่นอยู่ในครัวมันจะเป็นสายครัว
<laughs> เขาก็จะรู้รู้ธรรมชาติของวัตถุดิบรู้ธรรมชาติของอาหารเทคนิคการปรุง
<laughs> อ่า อืม นี่นี่ป่ะที่เขาบอกเป็น food science เป็นป่ะ
ครับต้องต้องรู้ฮะ
ต้องรู้
ต้องรู้นะครับเพราะไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราไม่รู้คือเวลาเราทำอาหารเข้าสู่วงการเขาเรียกอุตสาหกรรมอาหารนะครับ
อืม ครับอืม อืม
ผู้ประกอบการอาหารเนี่ย เขาเขาจะซื้อเฉพาะอาหารที่ ทำได้จริงด้วย
อืม
เขาจะไม่ซื้ออาหารที่สวยอย่างเดียวเพราะสวยแล้วเราเราไม่มีประโยชน์
สวยแล้วกินไม่อร่อย
ไม่ไม่มีประโยชน์คือสวยแล้วมันจะต้องแบบเออทำอะไรได้
สวยแต่รูปจูบไม่หอม
ใช่ครับใช่นั่นก็แปลว่าต้องกลับมาที่รากของมัน
อืม อืม
กระบวนการก็คือว่าถ้าเรารู้จักรากก็คือธรรมชาติของวัตถุดิบแต่ละอย่างมาทำการวิเคราะห์โจทย์แล้วก็ตีประเด็น
อืม
ว่าอะไรคู่กับอะไรแล้วออกมาเป็นยังไง
อืม
เรียบร้อยดีแล้วนะครับค่อยเอากระบวนการนั้นนะมาทำการปรุงให้อร่อย
เชฟปกติเขาไม่คิดอย่างนี้เหรอ
เออคือเขาเขาอาจจะมองข้ามเพราะว่ากระบวนการทำอาหารในบ้านเราเนี่ย
อืม
คือ มองมาที่ว่ากระบวนการปรุงเลย
อืม
ปรุงให้อร่อย
อืม
โดยที่ไม่กลับมาดูว่าวัตถุดิบเนี่ยมีอะไรบ้างเขาลืมลืมลืมการวิเคราะห์โจทย์ข้อนี้
แต่เขาก็รู้นี่
เขารู้
แม่ครัวเก่งๆหรือพ่อครัวเก่งๆเนี่ยเดี๋ยวนี้คนเก่งส่วนใหญ่เป็นพ่อครัวนะแปลกไหม
ครับ
จับปั๊บใส่ตุ้มโครมออกมาเนี่ยกินแล้วแบบอื้อหืออร่อยเลย
ครับ
ยิ่งแม่ครัวไทยสมัยบ้านสมัยโบราณเงี้ยยิ่งกินเลยเขาไม่ทำไมเขาไม่เขาก็เป็นเขาก็เป็นนักประผมจะใช้คำว่านักประดิษฐ์ไม่แพ้ไม่ผิดกับอาจารย์ไม่ใช่เหรอ
ประดิษฐ์ประดอย ครับก็เราต้องมองในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าภาพกว้างนะครับภาพกว้างเนี่ยเอ่อเทรนด์ของโลกเนี่ยคือเขาบอกว่าในการทำอาหารเนี่ยก็คือว่าเราจะต้องทำให้อาหารนะกินได้ง่ายและก็สะดวกสบายที่สุด
อืม อืม อืม
ฉะนั้นถ้าอาหารที่มีการประดิษฐ์ประดอยมากเกินไปเนี่ยคนจะรู้สึกว่าคือทำให้กินแล้ว
แต่ที่ผมจะถามอาจารย์เนี่ยผมจะอยากจะถามอาจารย์ว่าอาจารย์คิดมากไปหรือเปล่าอาจารย์ก็เอากุ้งใส่เข้าไปเอาอะไรใส่เข้าไปมันอร่อยปั๊บทุกคนก็
ไม่ไม่สะดวกสบาย
happy
ก็ก็ก็ทำให้เป็นเสน่ห์เสน่ห์อาหารไทยหายไปครับอาจารย์
อืมอืม
เพราะว่าเสน่ห์ของอาหารไทยเนี่ยก็คือว่าเราต้องมาให้ความสำคัญเรื่องของการเลือกใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพดี
อืม อืม
วัตถุดิบมีคุณภาพดีก็แปลว่ารสชาติอาหารต้องอร่อยด้วย
ฮะ
นะครับแต่ว่ากระบวนการทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาเรียกว่าเสน่ห์ของมันอ่ะก็คือว่าเราต้องเราต้องใส่เรื่องราว
อืม อืมฮึ
ที่มาที่ไปของการการทำอาหารด้วย
อืมอืม
ซึ่งเนี่ยคือพ่อครัวแม่ครัวไทยเนี่ยลืมเรื่องเหล่านี้
อืม
ลืมเรื่องเหล่านี้ฉะนั้นเวลาเราไปเห็นเรื่องของเอ่อเสน่ห์ของการ cooking นะฮะถ้าเราไปดู
อืม
cooking show เวลาฝรั่งเขาทำ cooking show เนี่ย
อืมอืม
ทำไมมันมันสวยตั้งแต่กระบวนการเตรียมเตรียมเครื่องปรุงก่อนนะ
อืม อืม
ดูแลเรื่องวัตถุดิบก่อน นี่มันสวยหมดเลย
อืม
แล้วก็มาที่ปรุงให้อร่อย และขณะเดียวกันเขาก็มีเรื่องเล่านะฮะของของเมนูนั้นด้วย
เออ
มันประกอบกันไปหมดเลยครับอาจารย์
อย่างไปเราไปร้านอาหารฝรั่งเศสเนี่ยบางทีก็บางทีพูดตรงๆนะแบบมันมันดัดจริตอย่างนี้เอาพูดอย่างนี้แต่จริงๆแล้วก็เป็นอย่างอาจารย์ว่านะคือจานมันสวยวิธีเรียงมันสวยกินก็อร่อย
ครับ
อาจารย์ต้องการให้เห็นอย่างนั้นเหรอ
จริงๆแล้วอาหารไทยเนี่ยต้องต้องต้องกลับมาเลยนะครับว่าเมืองไทยเนี่ยมันเป็นเมืองเอ่อเกษตรกรรมนะครับพื้นฐานของเราเลยก็แปลว่าเป็นพูดง่ายๆคือเป็นเมืองของกินเมืองของกินฉะนั้นการที่เราจะทำให้อาหารไทยนะครับส่งไปเมืองนอกเนี่ยอาหารไทยส่งไปเมืองนอกเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ว่าเอ่อเขาเรียกว่าพืชผักและก็สมุนไพรเท่านั้นนะครับอาจารย์มันยังมีเขาเรียกว่าเอ่อเครื่องแกง
อืม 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 อืม
สำเร็จรูปเอ่อมีเอ่อเครื่องปรุงรส
อืม แต่ presentation ของอาหารไทยเนี่ยถ้าพูดอย่างนั้น
ครับ
จริงๆจะเป็นขันโตกจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยมันก็มีความมีเสน่ห์ของมันอยู่ในตัวใช่ไหม
ก็มีเสน่ห์ครับแต่ว่าถ้าเราจะขับเคลื่อนอาหารไทยไปสู่ ตลาดโลกเขาเรียกว่าครัวไทยสู่ครัวโลกครับอาจารย์เราจะต้องทำอาหารไทยเนี่ยซึ่งซึ่งมันมีคุณภาพดีอยู่แล้วครับวัตถุดิบแต่ว่าถ้าเราจะขายให้ตลาดโลกเนี่ยเราต้องเอาเรื่องของดีไซน์เอาเรื่องเทรนด์ของสากลมาเป็นส่วนหนึ่งในการออกแบบของอาหารไทย
อืม อืม อืม
ฉะนั้นถึงจะได้รับการยอมรับในในภาพกว้าง
อืม
นะครับเหมือนงานที่ผมทำก็
ฮะ
ผมพยายามขายคือเทรนด์ของโลกในเรื่องของการออกแบบก็คือเขาขายความเรียบง่ายคือความงดงาม
อืม อืม
ขายขายวัตถุดิบให้สวยเลย
อืม
ไม่มีอะไรอย่างอื่นเลยครับ